ทีวีไม่มีอะไรดูหรอสาวๆ ว้าว หนังสยองขวัญ มันดูน่ากลัวจังเลย เฮ้ยสโนไวท์เธอจะไปไหนน่ะ ใช่แล้ว จะดูหนังก็ต้องมีป๊อปคอร์นสิ เร็วๆเข้า ไม่งั้นเธอจะอดดูหนังนะ ไม่เอานะ ทำไมมันนานจังเลยอะ ป๊อปคอร์นมาแล้วจ้า เริ่มดูหนังได้เลย ป๊อปคอร์นหายไปไหนหมดนะ ไม่มีทาง พวกเธอกินป๊อปคอร์นไปหมดแล้วเหรอ นั่นมันเยอะมากเลยนะ เจ้าหญิงเงือกน้อย เร็ว ไม่งั้นเธอจะพลาดดูหนังนะ ป๊อปคอร์นมาแล้ว ตาเธอแล้วออโรรา นั่นมันเยอะสุดๆไปเลยนะออโรรา เธอต้องระวังมากๆนะ ออโรรา ตื่น โอ้โอ ฉันว่าทิ้งออโรราไว้แบบนั้นเป็นความคิดที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เซลฟี่กับตุ๊กตาตัวโปรดอยู่หรอ เจ้าหญิงนิทรา เธอแบ่งกันเล่นก็ได้นะสาวๆ ดูสิน่ารักไหมกรุ๊ปกรุ๊ป ตุ๊กตา เจ้าหญิงเงือกน้อยยังไม่ยอมแพ้ โอ้โอ ว้าว นั่นเจ๋งสุดๆไปเลย สุดท้ายแล้วก็ดูเหมือนพวกเธอแบ่งกันเล่นเรียบร้อยแล้วนะ รถคันนี้เจ๋งสุดๆไปเลยหนูน้อย เธอไปได้มาจากไหนน่ะ ฉันคิดว่าซินเดอเรลล่าอยากจะเล่นด้วยนะ เฮ้ย หยุดตีกันได้แล้ว พวกเธอจะทำมันพังนะ โอ้โอ้มันควบคุมไม่อยู่แล้วอะเธอต้องช่วยเขานะซินเดอเรลล่า แจกัน ระวังบีส โอ้ยเลอะเทอะไปหมดเลยอะ โอ้ไม่ มันจะทำของพังหมดเลยอะ มันพุ่งตรงไปหากรุ๊ปกรุ๊ปแล้ว ไม่นะ เธอจะชนแล้ว ฉันคิดว่าพวกเธอมีปัญหาแล้วล่ะสาวๆ มันเป็นรถของเบล ไม่ พวกเธอต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะ ยินดีต้อนรับสู่การแข่งขัน Incredichef วันนี้เป็นการแข่งขันระหว่าง Snow White และ Cinderella และกรรมการของเราก็คือ ราชินีหิมะ โจทย์ของการแข่งขันวันนี้ก็คือ คัพเค้ก ผู้เข้าแข่งขัน ประจำที่ เตรียมตัว ไป ว้าว เทคนิคเยี่ยม Snow White อ้าวพยายามดีมาก Cinderella เรียบร้อย มาดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไง เวลาเหลือน้อยลงเรื่อยๆ ว้าว คัพเค้กกลิ่นหอมสุดๆไปเลย ฉันว่าเตาอบของเธอร้อนเกินไปซินเดอเรลล่า เร็วเข้าสาวๆ เวลาใกล้จะหมดแล้วนะ ว้าว คัพเค้กพวกนี้สมบูรณ์แบบที่สุดเลย เวลาใกล้จะหมดแล้วนะ โอ้ซินเดอเรลล่า เธอจะใช้ส่วนผสมลับใช่ไหม ฉันว่ามันไม่ค่อยยุติธรรมนะ ตื่นเต้นจัง เหลืออีกแค่3 วินาที หมดเวลาแล้ว อุ๊ปส์ เมื่อเข็มนาฬิกาถึงเลข 12 เวทมนต์จะหมดลง และผู้ชนะก็คือ Snow White แต่จะแบ่งกันยังไงล่ะ มีคัพเค้กอยู่แค่2 ชิ้นเอง <laughs> นี่น่าจะพอนะ พวกเขามากันแล้ว ยินดีต้อนรับสู่ปาร์ตี้ชุดนอนของเจ้าหญิงเงือกน้อย สาวๆ เอาอะไรมาบ้าง หนูน้อยหมวกแดงเอาขนมมา เจ้าหญิงนิทราเอาเซตแต่งหน้าของเธอมา นี่ต้องเป็นการนอนค้างที่สนุกที่สุดไปเลย แตะมือกันเจ้าหญิงนิทรา เจ้าหญิงนิทรา สาวๆกำลังแต่งหน้ากันอยู่ ว้าว สวยมากหนูน้อยหมวกแดง เห็นด้วยไหมเจ้าหญิงนิทรา ดูเธอจะยุ่งนะ ได้เวลา แดนซ์กระจาย เย้ เจ๋งไปเลย จัดไปหนูน้อยหมวกแดง ดูเหมือนเจ้าหญิงนิทราจะชอบนะ อะไรเนี่ย แย่มาก เธอไม่ยอมวางโทรศัพท์เลย เริ่มเลย สงครามปาหมอน วางโทรศัพท์ได้แล้ว รูปพวกนี้ตลกจัง พวกเขาดูสนุกกันมากเลย แต่พวกเขาคิดถึงเธอนะ โอ้สาวๆ สงครามปาหมอน เป็นปาร์ตี้ชุดนอนที่สนุกที่สุดเลย เฮ้ย เดินดูทางด้วยสิโรบินฮูด สนใจราชินีหิมะหน่อย เธอต้องใช้ทางม้าลายนะ เกือบไปแล้วนะเนี่ย พวกเธอโชคดีนะที่ได้ราชินีหิมะช่วยเอาไว้อะ
No,
ไม่ต้องห่วง แค่รถจอดน่ะ ราชินีหิมะ ร้านอาหารร้านนี้หรูจังเลยนะออโรรา แต่พนักงานเสิร์ฟหายไปไหนนะ นี่ไงโรบินฮูดมาแล้ว ตัดสินใจไม่ได้ใช่ไหมะ ปลาสำหรับออโรรา เดี๋ยวก่อนโรบิน ออโรราเปลี่ยนใจแล้ว ไม่เดี๋ยวก่อนจริงๆเธออยากกินจานนี้มากกว่า เชฟออโรราสั่งซุปจานเด็ดประจำร้าน ตื่นตื่นเจ้าหญิงนิทรา ดูน่าอร่อยจัง เธอมีรสนิยมจังออโรรา โอ้ไม่ ซุปร้อนจนลวกปากเลยพนักงานเสิร์ฟดูเหมือนว่าออโรราโดนซุปลวกปากนะ คุณช่วยได้ไหมราชินีหิมะ เจ๋งไปเลย ซุปไม่ร้อนลวกปากมาแล้วจ้า แย่แล้วซุปยังร้อนเกินไป ราชินีหิมะขอเย็นกว่านี้อีก เยี่ยมไปเลย ฉันว่าเธอต้องชอบแล้วล่ะ สงสัยจะเย็นเกินไป ใช่ไหมออโรรา เธอชอบเลย ซุปไอศครีม โอ้ไม่ ดูเหมือนอลิสและเจ้าหญิงเงือกน้อยไม่สบายนะ โชคยังดีคุณหมอสโนไวท์มาช่วยแล้ว เจ้าหญิงเงือกน้อยฉีดยาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ตาเธออลิส เธอหายไปไหนน่ะ เธอไม่ควรวิ่งหนีไปนะ ยาจะช่วยเธอได้ ดูดีๆสิเจ้าหญิงเงือกน้อย ไม่เอานะต้องหาเธอให้เจอก่อนที่จะอาการหนักกว่านี้ เธอดูไม่ค่อยโอเคเลยอลิส เธอต้องเผชิญหน้ากับมันนะถ้าเธออยากหายอ่ะ นั่นอะไรอ่ะ โอ้ไม่ อลิสผู้น่าสงสารกำลังไม่สบาย บางทีกอดเจ้าหมีน้อยไว้จะช่วยให้หายกลัวได้นะ เอาจริงมันก็ไม่ค่อยแย่เท่าไหร่ใช่ไหมะ เย้ ยาทำให้เธอแข็งแรงอีกครั้ง รางวัลสำหรับความกล้าหาญ ดูเหมือนปาร์ตี้สนุกมากเลย เบลและออโรรา ว่าไงสโนไวท์ ห้องเนี้ยรกสุดๆไปเลย แล้วพวกเธอล่ะสาวๆ จะไม่ทำความสะอาดบ้านแบบสโนไวท์บ้างหรอ หุ่นยนต์ เธอจะใช้เจ้านี่ทำความสะอาดงั้นหรอ นั่นดูโกงนะ โอ้ สะอาดและเรียบร้อยจัง โอ้โอ หยุดมันเดี๋ยวนี้เลย เร็ว มันกำลังจะระเบิด ว้าว สโนไวท์ เงาวับเลย หุ่นยนต์เป็นอะไรไปน่ะ ไอเดียเจ๋ง แค่เพิ่มน้ำมันหล่อลื่นสักหน่อย ใครก็ได้หยุดมันที โอ้ไม่นะ นี่มันแย่ยิ่งกว่าเดิมอีกอะ หวัดดีสโนไวท์เธอทำความสะอาดเสร็จหรือยัง เยี่ยม ตอนนี้เธอก็ได้เวลาพักแล้ว ออโรรากับเบลอยู่ไหนนะ ถ้าเธออยากให้งานออกมาเรียบร้อยแล้วก็ต้องลงมือทำด้วยตัวเองนะ ได้เวลาดูหนัง ต้องสนุกมากๆแน่เลยราพันเซล โอ้เธอจะดูหนังน่ากลัวหรอ แมงมุม ราพันเซล เธอต้องเข้มแข็งไว้ ฉันไม่คิดว่าจะใช้อันนี้นะ แต่ก็ไปกันเลย แมงมุมหายไปไหนนะ โอ้โอเจอแล้ว เกือบไปแล้วสิ นี่ไง ไอเดียเจ๋ง มาจับแมงมุมกันเถอะ อย่าส่งเสียงล่ะ นั่นล่ะ สุดยอด ทีนี้ก็ดูหนังได้แล้ว วิ่งราพันเซล วิ่ง ระวังนะบีส มีแมงมุมอยู่แถวนี้ มันมาอีกแล้ว ไม่นะบีส อย่าปล่อยมันนะ เธอไม่กลัวแมงมุมหรอกหรอ ไม่ เดี๋ยวก่อน อย่าฉีดยาใส่แมงมุมผู้น่าสงสารนะ อ๋อ ดูสิ เขาน่ารักมากเลย มันก็แค่อยากจะมาดูหนังกับพวกเธอเท่านั้นเอง เฮ้ย แล้วของแมงมุมน้อยล่ะ น่ากินจัง